นี่นะครับ หลังจาก ผ่านฤดูร้อนมาก็ ย่างเข้าสู่ฤดูฝน Life must go on ครับ ชีวิตจำต้องดำเนินต่อไปนะครับ ชีวิตของชาวนานะครับ ตอนนี้ ได้ทำ เทือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทุบคาดเรียบร้อยนะครับ บวกกับนะครับ พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำใกล้จะตกดินนะครับดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ขณะนี้ได้หว่านเมล็ดข้าวลงไปแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับหว่านเมล็ดข้าวลงไปเรียบร้อยครับ นี่นะครับ หลังจากนี้อีกประมาณสักสิบวันก็จะเห็นข้าว ขึ้นเขียวขจีนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนะครับเนี่ยนะครับพระอาทิตย์คล้อยต่ำใกล้จะตกดินครับก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างจะสีสันสวยนะครับดูนะครับ นี่ครับชีวิตของ Thai farmer นะครับ ชาวนาไทยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงฤดูทำนา ก็ต้องทำนากันต่อไปนะครับ เพราะอาชีพชาวนาก็คือทำนานะครับ ถึงแม้ว่าต้นทุนต้นทุนการผลิตจะสูงนะครับ น้ำมันปุ๋ยยาแพงหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ชาวนาก็ต้องทำนา เพราะไม่มีรายได้อย่างอื่นนะครับ ที่จะมาชดเชย หรือ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ดูนะครับประมาณนี้ครับนี่นะครับ ทุ่งนานะครับ เนี่ยครับ นี่เพิ่งหว่านข้าวลงไปนะครับ หลังจากนี้อีกสักสิบวันผมจะมีคลิปต่อไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็หว่านเรียบร้อยแล้วครับ ครับ รอข้าว แทงหน่อนะครับ แทงหน่อขึ้นมาก็จะเขียวขจีสวยมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ชาวนาประเทศไทย นี่นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิป ที่หนึ่งประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปที่สองต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ